Slate 1910, episode 118, scene 11, take 1, reshoot. Action.
สิ้นเสียงสั่งแอคชั่น นักแสดงเดินเข้าเซตก่อนเอื้อนเอ่ยบทตามสคริปต์ ท่ามกลางสายตาจับจ้องจากทีมงานที่ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย นี่คือบรรยากาศของกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องฮาริต้าที่ได้รับอนุญาตให้กลับมาถ่ายทำอีกครั้ง หลังการระบาดของโควิด-19 ในไนจีเรียทุเลาลง 2 เดือนที่บรรดาธุรกิจห้างร้านต่างๆในไนจีเรียต้องปิดตัว รวมไปถึงกองถ่ายด้วยเช่นกัน วันนี้รัฐบาลผ่อนปรนข้อห้าม แต่การกลับมาเปิดอีกครั้งต้องแลกกับข้อจำกัดมากมาย กองถ่ายที่มีทีมงานหลายชีวิตถูกลดจำนวนเหลือน้อยกว่าครึ่ง หน้ากากอนามัยกลายเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดตัว เจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ถูกตั้งตามจุดต่างๆ
Before the COVID-19, we were filming, we were over 70 people that were filming with crew. But because we're trying to avoid having a lot of crowd in one place, we had to bring down the number of our crew from 70 to 12. So currently we're just about 12 people on set that are working.
ข้อจำกัดใหม่ๆส่งผลกระทบถึงเนื้อหาด้วย ฉากที่ต้องใกล้ชิดการกอดจูบยังไม่สามารถมีได้ในขณะนี้
We have cut down on the number of persons that has to be on sets. Most of the scenes where you have to hug or be very cozy, it's not the same anymore. So we have to be very cautious of our gait, our nuances, whatever it is that we're doing, you get, so to protect ourselves. Yeah, so it has affected the emotions and all that.
การถ่ายทำแบบวิถีใหม่ทำให้เกิดความกังวลว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในไนจีเรียที่กำลังรุ่งเรืองอาจต้องหยุดชะงักลง มีคนไม่มากที่รู้ว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในแอฟริกาหลากหลายและโดดเด่นไม่น้อยไปกว่าใคร ในประเทศกาน่ามีกูมาวูดภาพยนตร์ทุนต่ำที่เน้นการด้นสดและถ่ายทำเสร็จทั้งเรื่องภายในไม่กี่วัน ที่ยูกันดามีวากาลีวูดที่ขายเนื้อหาแอคชั่นแบบบ้านๆ ส่วนที่ประเทศเคนยามีริเวอร์วูดโดยได้ชื่อมาจากถนนริเวอร์ที่เต็มไปด้วยโรงแรมและร้านอาหาร ซึ่งนิยมเปิดให้กองถ่ายเข้ามาใช้สถานที่ฟรีๆ โดยแลกกับการโฆษณา แต่ละประเทศมีแนวทางเฉพาะตัวในการขับเคลื่อนภาพยนตร์ แต่ทั้งหมดเทียบไม่ได้กับ Nollywood อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไนจีเรีย หากเราค้นคำว่า Nollywood ในอินเทอร์เน็ต เราจะพบภาพยนตร์เนื้อหาล่อแหลมส่อไปในทางเพศ สิ่งนี้สร้างความเข้าใจผิดให้กับ Nollywood เพราะอันที่จริงแล้วนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจากภาพยนตร์มากถึง 2,500 เรื่องที่ไนจีเรียผลิตต่อปี หรือเฉลี่ย 50 เรื่องต่อสัปดาห์ ไนจีเรียมีประชากรเกือบ 200 ล้านคน เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของทวีป ไม่เพียงแค่น้ำมันและผลผลิตทางการเกษตรเท่านั้นที่เป็นสินค้าส่งออก แต่ยังมีความบันเทิงด้วย ปริมาณและความหลากหลาย ส่งให้ Nollywood ครองใจผู้ชมทั่วแอฟริกา ที่ชมผ่านเคเบิลทีวีและระบบออนไลน์ เป็นธุรกิจดาวรุ่งที่นำเงินเข้าประเทศถึง 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ปัจจุบันว่ากันว่าความยิ่งใหญ่ของ Nollywood เป็นรองแค่บอลลีวูดเท่านั้น ปี 2017 The Wedding Party สร้างสถิติใหม่ด้วยการยืนโรงนานถึง 2 เดือน และกลายเป็นกระแสในแอฟริกา รวมถึงยังถูกนำไปฉายตามเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆทั่วโลก
Movie, it's like two sides of Nigerians, like the Igbo, the Yorubas, the toughest part, I guess, in Nigerians. So it's like harmonizing the two parts together and making us understanding why we need to be together, no matter the tribe.
Beginning of the movie, I laughed all through to the end. And like, this is a first that's never happened with watching an Nollywood movie.
แต่ The Wedding Party คือส่วนน้อย ในภาพรวมวงการหนังในไนจีเรียยังคงเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ ต้นทุนที่ต่ำประกอบกับไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตที่มีจำกัด ส่งผลให้ส่วนใหญ่ของหนัง Nollywood มักเป็นหนังต้นทุนต่ำ เนื้อหาชิงรักหักสวาทที่ถ่ายทำเสร็จในไม่เกิน 10 วัน ดังที่ปรากฏตามอินเทอร์เน็ต ใครบางคนต้องการเปลี่ยนสิ่งนี้สำหรับผู้กำกับอย่างอโฟลายัน แม้จะมีตลาดที่มั่นคงอยู่แล้ว แต่ตัวเขาต้องการยกระดับให้เทียบเท่ากับฮอลลีวูด
Some people are very comfortable making low quality products, and because for them it's only a means of livelihood. For them, they only make money and they earn a living from it. For me, film is not about earning a living. Film is life for me. I breathe film, I sleep film.
ลดความเป็น Nollywood ลง เพิ่มเป็นความฮอลลีวูดให้มากขึ้น คือหัวใจในการทำหนังของอโฟลายัน ภาพยนตร์เรื่อง The CEO ที่เขากำกับใช้เงินทุนไปมากถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับภาพยนตร์ทั่วไปที่ใช้เพียง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ อีกทั้งยังใช้นักแสดงจากหลายประเทศแบบเดียวกันกับที่ฮอลลีวูดทำ The CEO กลายเป็นที่พูดถึงในฐานะหนังไนจีเรียที่ก้าวไปอีกขั้น ส่วนในภาพรวมเองตลาดหนังไนจีเรียกำลังเนื้อหอม หลัง Netflix ประกาศเตรียมลงทุนสร้างหนังร่วม แต่เส้นทางสู่ความก้าวหน้ามีอันต้องสะดุดลงเพราะไวรัสโควิด-19 นี่คือบรรยากาศของอีกกองถ่ายหนึ่ง หลังรัฐบาลอนุญาตภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ เทียบกับกองถ่ายฮาริต้าที่มีทีมงาน 12 คนแล้ว ที่นี่แย่กว่าเพราะมีทีมงานเพียง 7 คนเท่านั้น ภาระหน้าที่จึงมาตกอยู่ที่ผู้กำกับ
Been very cumbersome. I, as a producer and as a director, it's been from the position of order before now, just give instruction and you have PAs on set running to get this done. But because of this pandemic, I have to do everything, not everything, a lot of things myself, so that the integrity of the production is not compromised.
ทีมงานที่น้อยลงหมายถึงคุณภาพที่น้อยลงตามไปด้วย ในระยะยาวมาตรการเหล่านี้จะจำกัดไอเดียใหม่ๆ และทำให้ภาพฝันที่ใครหลายคนอยากเห็น Nollywood ก้าวไปสู่ความเป็นสากลเป็นไปได้ยาก ที่เลวร้ายกว่าคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ เดิมภาพยนตร์ช่วยให้คนหนุ่มสาวหลายล้านคนในประเทศนี้มีงานทำมาวันนี้จำนวนมากกำลังเสี่ยงตกงานโควิด-19 กำลังเพิ่มความยากจนในทุกภาคส่วน แม้แต่วงการบันเทิงก็หนีไม่พ้น